ครับผม สวัสดีครับกองทัพพีคนะครับจากละครเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรครับ
ครับความน่าสนใจของเรามันอยู่ตรงไหนของเรื่องนี้แล้วก็ตัวเรา
โอ้ บทบาทของพีคแล้วกันครับบทบาทของพีคแล้วเป็นพี่ชายคนโตโตที่สุดใน ห้าคุณชายจุฑาเทพรุ่นสองเลย ก็จะเป็นพี่ชายคนโตครับมีความสุขุมแล้วก็มีความดุพอสมควร แต่ความน่ารักของละครเรื่องนี้คือเมื่อเวลาที่ตัวละครของพีคเจอนางเอกเขาจะเป็นคนที่ยิ้มง่ายมาก แล้วก็การเป็นคนที่แบบ คุยกับนางเอกแล้วก็เหมือนมีความสุขตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
ต้องแบบ ทำการบ้านยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยกับ character นี้ครับ
โอ้ด้วยความที่พีคไม่ใช่พี่ชายคนโตในชีวิตจริงด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อ่าอ่า
แล้วอายุของตัวละครพีคก็สูงพอสมควรก็ต้องไปดู ทำเวิร์กช็อปเยอะครับเวิร์กช็อปเยอะมากแล้วก็ต้องมีการเข้าเรียน voice เรียนเสียงแล้วก็ปรับโทนเสียงให้มันเข้ากับตัวละครที่ ควรจะเป็นอะไรแบบนั้นนะครับแล้วหลายอย่างมากครับทั้งปรับบุคลิกด้วยใช่ครับผมด้วยความที่เป็นพีเรียดก็จะมีการพูดออกเสียงเนาะแล้วก็เป็นคำที่เราไม่ได้ใช้กัน ในชีวิตเนี้ยในชีวิตจริงอ่ะเราอาจจะไม่ได้พูด แต่ว่าสมัยนั้นก็จะอาจจะมีบ้างอะไรแบบครับ
แล้วความเคมีเข้ากันกับคู่ของเราล่ะเป็นยังไงบ้างเออ
โอ้ถ้าเรื่องเคมีให้ทุกคนไปดูในจอดีกว่าครับว่าให้ทุกคนเป็นคนตัดสินดีกว่าว่าโอเคไหมละครเราเคมีดีไหม
อ่า แล้วเราทำการบ้านกันยังไงบ้างคู่
ของเราตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วครับจริงๆตั้งแต่เจอกันวันแรกก็รู้สึกสบายใจที่จะได้ทำงานกับเขา ก็ไปเวิร์กช็อปกันมาเยอะมากพอสมควรครับแล้วก็กว่าจะเขาจะมาเป็นดุจอัปสรได้กว่าพีคจะมาเป็นอาศิระได้มันก็ใช้เวลาเวิร์กช็อปกันนานพอสมควรครับ
ถามหน่อยอาจจะต้องแบบมีถามแหละคู่อื่นๆกับตอนอื่นมาทำไว้ประมาณนึงอะไรครับน่าพอใจมากกดดันไหม
ครับ อ่าครับ ครับ ถามว่ากดดันไหมพี่ว่าคือยินดีกับทุกคนด้วยซ้ำไปเพราะว่าทั้งทีมงานเองแล้วก็นักแสดงเองทุกคนเหนื่อยมากจริงๆแล้วก็เป็นละครที่คนดูรอคอยมา11ปีอะครับเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนประสบความสำเร็จ3เรื่องที่ก่อนหน้าของพีคใช่ไหมครับประสบความสำเร็จยินดีมากๆยินดีมากๆจริงๆเพราะว่าพีคก็ไปในทุกตอนแล้วก็เห็นการทำงานเห็นความเหนื่อยล้าของทุกคนมากๆก็ดีใจครับแล้วก็หวังว่าเออ
อ่า
ความสำเร็จเหล่านั้นที่ทั้งสามเรื่องได้รับมาจะส่งต่อถึงดุจอัปสรด้วยเหมือนกัน
กว่าจะได้ดูกันรอคอยกันมาแบบ
ครับผม นานมากครับนานมากส่วนตัวพี่เองด้วยก็รอคอยมานานพอสมควรครับ
สรุปน่าสนใจของละครอยู่ตรงไหนบ้าง
สำหรับของพีคเองครบรสครับครบรสเป็นละครที่มีความรักที่มีความโตพอสมควรแต่ก็จะเป็นที่ เป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้เลยก็คือปมของคุณอาวิไลลำพา
อ่า
ก็คือพี่เอสเตอร์เมื่อภาคที่แล้วเนาะภาคมาภาคนี้ก็จะเป็นพี่แอนซิเลียมรับบทเป็นพี่แอนซิเลียมใช่ไหมฮะ
ต้องตามกัน
ต้องตามหาบทตอนดุจอัปสรจะเป็นบทสรุปของตั้งแต่ภาคที่แล้วครับผม ครับ
ติดตามด้วย
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับดุจอัปสรครับเริ่มต้นตั้งแต่ 22 มิถุนายนนี้นะครับเป็นวันเสาร์ครับผมช่วงนี้หน้าฝนด้วยใครที่ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านดูดุจอัปสรนะครับ